เรื่องราวที่จะพาไปดูกันต่อนะครับเป็นเรื่องของร้านข้าวเหนียวไก่ทอดร้านหนึ่งนะครับอยู่ที่จังหวัดสตูลเขาผุดไอเดียเก๋ๆครับคือถ้าหากว่าลูกค้ามาซื้อที่ร้านไม่ได้โทรสั่ง เดลิเวอรี่ เขาจะส่งให้แบบนี้ส่งให้แบบมีความสุขเจอกับไก่กุ๊กกุ๊กตัวเป็นๆ อ้าวไก่ตัวเป็นๆไหมเล่า
อืม
หืม
ส่งให้ถึงบ้านเลย
จ้า
อืม
จับขนไก่ดูด้วย
<laughs> มีขนไก่
จับดูสิมันยังไง
มันนุ่มๆ
อ้าวเนี่ยครับร้านไก่ทอดร้านนี้มีชื่อว่าร้านข้าวเหนียวไก่ทอดบังมีนตั้งอยู่บริเวณสี่แยกแจ๊บิลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูลไปถามคุณวนิดา ละเต็มซันนะครับเจ้าของร้าน